สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ คชคงค่ะ จริงๆต้นนี้คือต้นต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่ตรงนี้คือเบบีของเขา เนี่ยค่ะ คือเบบีของเขา แต่ต้นแม่เขา หัวยุบลงไป แล้วเขาเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ ใบนี้ก็เริ่มกัดสีนะคะ งอกออกมาใหม่ก็เริ่มกัดสีเลย แต่ก้านเขาสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ก้าน ตรงนี้นี่คือผ้านะ ผ้าขาวๆ สวยมาก บางคนก็ถามมีถามเข้ามานะคะ คชคงกับ ไกรทองประเสริฐ ต้นนี้นี่ได้มานานแล้วค่ะ ในนามของขุนศรีคชคงนะคะ แล้วส่วนต้นนี้นี่คือไกรทองประเสริฐ ไกรทองประเสริฐนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ลักษณะใบก็คล้ายกันนะ <coughs> แต่ไกรทองประเสริฐใบเขาจะออก ออกยาวกว่านะคะ คชคงนี่ใบเขาถ้าถ้าโตเต็มที่เขาก็ยาวเหมือนกัน แต่ลักษณะตอนเล็กอ่ะเขาจะอ้วนๆป้อมๆ นี่ค่ะ อ้วนๆป้อมๆนะคะ อันนี้ก็เบบีของเขา อ้วนๆป้อมๆ ลักษณะใบนี่คือใบไม่หนามากนะคะ ไกรทองประเสริฐนี่ใบเขาจะหนากว่า แล้วต้นลำต้นนะคะ ไกรทองประเสริฐนี่ จริงๆต้นเขาคือสีเขียวนะ สีเขียว แล้วเขาก็มีเขาเรียกสะพานหน้าสะพานอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเส้นเส้น เส้นเส้นสีดำๆ เนี่ยค่ะ พอมองเผินๆแล้วก็จะมองมองดูเหมือนเขาจะเป็นสี ดำๆเขียวๆ อันนี้ด้านหลังใบของไกรทองประเสริฐนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังใบ ลักษณะการกัดสีของไกรทองประเสริฐน่ะ เขาจะกัด กัดสีไป กัดสีไปรอบนึงก่อน เนี่ยค่ะ จะกัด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 ไปเรื่อย แล้วก็ใบก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย กัดกัดไปเรื่อย แล้วเสร็จแล้วก็มาย้อนกัดอีกทีนึง จากข้างบนนี้ค่ะ ย้อนกัดอีกทีนึงเป็นสีเข้มๆนะคะ เห็นไหม ลักษณะใบเขาจะหยัก ขอบใบนะคะ ขอบใบจะหยัก หยักเยอะนะคะ ถ้าคชคงนี่ เขาจะไม่ได้หยักเยอะค่ะ ตรงช่วงกลางเนี้ย เขาจะกว้าง เห็นไหมคะ เขาจะกว้าง ส่วนไกรทองประเสริฐเนี่ย กว้างเหมือนกัน แต่ไม่ไม่น่าจะกว้างเท่าคชคงนะ แล้วก็ลักษณะใบยาว ข้างใบเนี้ยจะระบายเยอะมาก เห็นไหมคะ ระบายแบบ หยิกๆเลยอะ่ะ เนี่ย เห็นไหม ก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ มีสะพาน มีเส้นดำๆเยอะ ส่วนขุนศรีคชคงนะคะ ตรงกลางใบตรงนี้จะกว้าง กว้างกันตั้งแต่เด็กๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นี่จะกว้าง ตอนเด็กๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกัดสี สีเหมือนสีของเขาที่กัดเนี่ย ณ ตอนนี้นี่คือสีเหมือนหมากกระจาย ส่วนก้านนี่จะเป็นสีดำนะคะ มีผ้าขาว คชคงนี่มีเบบีแบ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ไกรทองประเสริฐนั้นยังไม่มี อันนี้เบบีคชคง ลองสังเกตดูนะคะเพื่อนๆ ขุนศรีคชคงนี่ก้านจะออกสีดำ มีผ้าสีขาวนะคะ ส่วนไกรทองประเสริฐ ก้านจะออกเขียวค่ะ แล้วก็มีสารพัดเส้นๆเนี่ยดำๆที่เขาเรียกว่าสะพานหน้าสะพานหลังสะพานอะไรเนี่ย สีดำเป็นเส้นค่ะ แล้วลักษณะใบเนี่ยคือเห็นไหมคะ ขอบใบเนี้ย จะหยิกมากเลย ระบายแบบระบายเยอะมาก ส่วนขุนศรีคชคงเขาจะระบายน้อยค่ะ เนี่ย <coughs> ระบายน้อยกว่านะคะ แล้วก็สะโพกเขาก็จะกว้างกว่า กัดสีช้าเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะคะ อ่า แถมทิปให้อีกหน่อยนึง อย่างประเภทแบบว่าเราไม่มีตู้ใช่ไหม ไม่มีตู้อบ เราใช้แบบนี้อบเอาก็ได้ค่ะ เนี่ย ฝาขวด ปากขวดน้ำอัดลมนะคะ ตัดมาเท่านี้ แล้วเราต้องการจะอบ เห็นไหมคะ ต้นบอนของเราจะสีสวยสดใส อันนี้คือไม่ได้อบแล้วนะคะ ไม่ได้อบแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้ แต่น้องแข็งแรงนะคะ ต้นนี้นางไหม อันนี้ก็นางไหมเบบี ผ่านการครอบแบบนี้มาแล้วนะคะ น้องก็จะแบบ สีสัน สวยค่ะ ถ้าครอบแบบนี้นี่เขาจะป้องกันได้หลายอย่างเลยนะ ป้องกันต้นล้มต้นหัก ลมมาแรงๆ แล้วก็ ที่สำคัญคือควบคุมอุณหภูมิได้บ้าง แล้วก็ ใบที่ได้นะคะ ต้นนี้คือจอมทัพ ใบที่ได้มาเห็นไหม สีแบบ สีสวยมากเลย สีแบบ จัดจ้านแล้วใบเป็นเงา ลองดูนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้อบลองทำแบบนี้ดู ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ